รูปแบบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นโท ระดับมัธยมศึกษาก็จะเขียนสามหน้ากระดาษขึ้นนะครับสามหน้ากระดาษขึ้นอันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับ หน้าหนึ่งหน้าสอง อ่า หน้าสามหน้าสี่นะครับเขียนสามหน้ากระดาษขึ้นนะครับเลยไปหน้าที่สี่ได้อย่าให้น้อยกว่าสามหน้ากระดาษนะครับ อันนี้นะครับหน้าแรกนะครับหน้าแรก บทกระทู้จะต้องเขียนให้ตรงกลางนะครับบทกระทู้เขียนให้กลาง เขียนให้กลางแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะณบัดนี้เป็นส่วนที่จะต้องจำนะครับณบัดนี้เป็นส่วนที่จะต้องท่องไปนะครับณบัดนี้จะได้อธิบายขยายในความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป จากนั้นก็เริ่มอธิบายนะครับจะเขียนคำว่าดำเนินความว่าอธิบายว่าก็ได้หรือจะอธิบายเลยก็ได้นะครับอ่า หนึ่งบรรทัดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะคิดได้อธิบายได้อธิบายให้สมเหตุสมผลนะครับผมไม่เขียนเล่นนะฮะ จากนั้นก็เข้าสู่บทเชื่อมนะครับบทเชื่อมสมดังพุทธศาสนสุภาษิต ที่มาในอะไรก็ดูในข้อสอบได้นะฮะ เขียนกระทู้รับไปตรงกลางแบบนี้นะครับกระทู้เชื่อมหรือกระทู้รับนะครับจากนั้นก็ย่อหน้าอธิบายนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด อ่า แปดบรรทัดก็ได้นะครับ จากนั้นก็เข้าสู่กระทู้เชื่อมกระทู้ที่สองนะครับ อ่ากระทู้เชื่อมกระทู้ที่สองนะสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในดูในข้อสอบนะครับมีให้นะฮะ ตรงนี้ก็นำมาเขียนตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็ย่อหน้าอธิบายนะย่อหน้าอธิบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นก็สรุปครับผมสรุป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าบรรทัดขึ้นนะครับ ก็เอาบทเบื้องต้นมาใส่นะครับ ส่วนที่ต้องจำก็สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเคบทเบื้องต้นว่าตรงนี้นะฮะ จำนะครับเอาบทเบื้องต้นมาใส่ มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้นะครับจบ ข้อสอบเก่าปีล่าสุดก็คือบทนี้นะครับอัตตานะเมวะปฐมังปฏิรูเปนิเวสเยอัฏฐัญญมนุสาเสยยะนะกิเลสยะปันดิโต บัณฑิตพึงตั้งตนในคุณอันสมควรก่อนสอนคนอื่นในภายหลังจึงไม่มัวหมองนะครับ อันนี้คือบทนี้ ข้อสอบเก่าปีล่าสุดนะฮะ ตรงนี้จำเป็นจะต้องอ่านนะครับ แต่งอธิบายให้สมเหตุสมผลโดยอ้างสุภาษิตที่สนามหลวงแผนกธรรมกำหนดให้ ห้าสุภาษิตนี้มาประกอบสองสุภาษิต ให้นักเรียนนะครับนำ ห้าสุภาษิตนี้มาเป็นบทเชื่อมนะครับก็คือมาเป็นกระทู้รับ มาเขียนรับมาเขียนเชื่อมกับบทตั้งนะฮะ มาเขียนเชื่อมกับบทข้างบน โดยให้เลือกมาสองสุภาษิต สองสุภาษิตข้างล่างนี้นะครับ มาเขียนเชื่อมกับบทกระทู้ตั้งก็คือกระทู้ที่อยู่ข้างบนนะครับผม บทตั้งก็คือบทตั้งบทเชื่อมหรือกระทู้รับนี่จะต้องเลือกไปสองสุภาษิตนะฮะ ธรรมศึกษาโทกระทู้ธรรมศึกษาโทก็เขียนรับสองสุภาษิตสองกระทู้นะฮะ ให้เราเลือก เอาสุภาษิตใดสุภาษิตหนึ่งนะเลือกเอาสองบท บทที่นักเรียนคิดว่าจะสามารถอธิบายบทนั้นได้ดีนะมาเป็นกระทู้เชื่อมแล้วก็ต้องบอกที่มาให้ให้ตรงตามนี้นะครับผม ที่มานะครับ บอกที่มาของบทนี้ การเขียนนะครับก็นำส่วนตรงนี้ไปไปเขียนนะครับ ไปเขียนบนหัวกระดาษนะ เขียนแบบนี้ครับก็ตัวอย่างที่สำเร็จแล้วนะฮะเขียนสำเร็จแล้ว แบบนี้เขียนตรงกลางแบบนี้นะฮะ จากนั้นณบัดนี้คือส่วนที่จะต้องจำนะ ส่วนที่จะต้องจำตรงนี้ณบัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรม สุภาษิต ที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป จากนั้นเราก็อธิบายนะครับ บรรยายตามที่เราเข้าใจเกี่ยวกับบท บทตั้งหรือบทข้อสอบนะครับ อธิบายตามที่เราเข้าใจเลยนะฮะเรามีอิสระที่จะอธิบาย นะ อ่าอันนี้ก็บรรยายเป็นตัวอย่างนะครับ บัณฑิตพึงตั้งตนในคุณธรรมมาสมควรก่อนสอนคนอื่นภายหลังจึงไม่มัวหมองอ่านะ จึงไม่มัวหมอง อย่าลืมย่อหน้านะฮะย่อหน้าให้ตรงกัน ดำเนินความว่าหรืออธิบายความว่าจะเขียนก่อนก็ได้นะหรืออธิบายไปเลยก็ได้ครับ บัณฑิตคือผู้มีปัญญารอบรู้ในสิ่งต่างๆจะเป็นบัณฑิตหรือบุคคลใดก็ตามการจะสอนใครตัวเองจะต้องเป็นคนที่ดีพอ ต้องเป็นคนที่มีความรู้มากพอที่จะสอนคนอื่นได้นะ ต้องปฏิบัติตามคุณธรรมที่จะสอนคนอื่นนั้นให้ได้ก่อน ต้องไม่มีความพฤติบกพร่องเสียหายถ้าตนเองไม่มีความรู้ไม่มีคุณธรรมตามที่คนอื่น ตามที่ตนเองสอนคนอื่นไปนะย่อมมีข้อครหาคือหน้าติเตียนนั่นเอง หรือการหรือถ้ากล่าวสอนคนอื่นไปก็ดูไม่น่าเชื่อถืออ่า นี่นะครับ หรืออาจไม่เป็นที่เชื่อถือก็ได้บุคคลผู้เป็นบัณฑิตจึงควรปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีควรมีกิริยามารยาทที่ดีควรวางตนให้เหมาะสมแก่ฐานะตน ควรเป็นผู้ประพฤติอยู่ในศีลธรรมก่อนจึงค่อยสอนคนอื่นในภายหลัง เพราะเมื่อบัณฑิตเนี่ยมีความรู้ดีมีความพฤติดีกล่าวสอนคนอื่นไปย่อมดูน่าเชื่อถืออ่า และใครๆก็จะตำหนิติเตียนไม่ได้นะ ผู้เป็นบัณฑิตมีความรู้มากกว่าคนอื่น หากมีหน้าที่สอนคนอื่นสมควรอย่างยิ่งที่จะมีคุณธรรมเป็นแบบอย่าง แบบอย่างอันดีเพื่อให้คนอื่นนั้นได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในสิ่งที่ดีๆเพื่อไม่ให้เกิดความ มัวหมองเสื่อมเสียในภายหลังนะ แต่ทุกคนมีกิเลสอันนี้จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วนะฮะ จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งเพราะทุกคนยังมีกิเลสนะก็อาจทำผิดทำพลาดไปเป็นธรรมดาไม่ว่าจะทำกรรมใดไว้จะดีจะชั่วก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นและเป็นไปตามกรรมที่ตนได้ก่อไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะก็คือจะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วนะฮะเขียนเชื่อมเข้าบทนี้ นะฮะ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่านะสคาถวรรคว่า บทเชื่อมตรงนี้เราก็นำมาจากส่วนที่เป็นข้อสอบนะมาดูตรงนี้นะครับ อ่าก็คือตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ เวลาเราจะเชื่อมเราก็นำที่มาเนี่ยไว้ข้างบนนะ ไว้ข้างบนครับผม อ่าไว้ข้างบนอ่ามาดูการเขียนก็นำตรงนี้ไปเขียนนะครับ อ่าเช่นตรงนี้ครับ เขียนแบบนี้เขียนเชื่อมแบบนี้นะ ยาที่สังว่าปเตพีชังตาที่สังละปเตพรังกาลยานกาลีกาลยานังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว จากนั้นเราก็ย่อหน้าอธิบายนะฮะย่อหน้าอธิบาย กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุดเป็นกฎแห่งธรรมชาติไม่มีเทพเจ้าองค์ใดบันดาลให้เป็นไป ทุกคนบันดาลชีวิตของตัวเองนะเป็นไปตามกรรมของตัวเองได้รับสุขและความทุกข์เนี่ยเพราะกรรมของตนเอง มีข้อเปรียบเทียบว่าบุคคลหว่าน พืชเช่นใดไว้ย่อมได้รับผล ของพืชต้นนั้นพืชต้นนั้นๆผลกรรมก็เช่นเดียวกัน นะเปรียบเหมือนกับว่าหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผลกรรมก็เช่นกันคือใครทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีใครทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ทุกคนมีกรรมเป็นผู้จำแนก ให้จนให้ดีให้ไม่ดีนี่นะ ให้รวยจนเกิดในตระกูลสูงตระกูลต่ำ มีปัญญาดีปัญญาทรามอย่างนี้นะก็เพราะกรรมของตนทั้งนั้น การได้เรียนรู้เรื่องกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อย่างยิ่งนะ ทำให้รู้บาปบุญคุณโทษ บุญทำแล้วมีความมีผลเป็นความสุขความเจริญบาปมีผลเป็นความทุกข์เดือดร้อนจึงควรงดเว้นจากบาปทำแต่กรรมดีเป็นบุญกุศลการเรียนรู้เรื่องกรรมเพื่อให้เข้าใจเพื่อให้เกิดปัญญาตรงนี้ก็จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วนะฮะ จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วเชื่อมเข้ากับปัญญานะ เพื่อให้เข้าใจให้เกิดความให้เกิดปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิเพื่อไม่ให้หลงทำผิดทำ เพื่อไม่ให้หลงผิดทำผิดให้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องโดยมีปัญญาดุจดังแสงสว่างเป็นเครื่องนำทาง อันนี้ก็จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คือเชื่อมเข้ากับบทนี้นะฮะ บทนี้เรานำมาจากไหนก็นำมาจากข้อสอบนะครับผม อ่านะฮะบอกที่มาให้ถูกต้องนะครับบอกที่มาให้ถูกต้องตรงนี้ เอามาดูนะครับ ก็ นำมาจากตรงนี้ครับ อ่าบทเชื่อมก็นำบทนี้ไปนะที่มาก็บอกให้ถูกต้องตามนี้นะฮะ อ่าที่มาก็บอกให้ถูกต้องตามนี้ เช่นตรงนี้ครับ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาใน สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาใน สังยุตตนิกาย มาในสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายเถระคาถาว่าแล้วก็นำมาเขียนใส่ตรงกลางแบบนี้นะ ตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็ จากนั้นก็ย่อหน้าอธิบายนะย่อหน้าอธิบายไป เรื่อยๆนะฮะย่อหน้า คนมีปัญญาคือคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่กับตัวอ่าเพราะได้ศึกษาเล่าเรียนมามากโดยมีความรู้ความชำนาญเก่งทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยนะวิชาการนะครับ สามารถคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาต่างๆได้คนเช่นนี้แม้มีทรัพย์ไม่มากหรือมีทรัพย์อยู่แล้ว หรือมีแต่สูญหายไปเพราะภัยพิบัติต่างๆก็สามารถใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรู้ที่เขามีนั่นแหละให้เกิดประโยชน์สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้อีกนะหาทรัพย์มาได้ว่าอย่างนั้น ดังที่สุนทรภู่กล่าวว่า มีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไรชีวิตไม่ปลดปลงคงได้ดีนะ ส่วนผู้มีทรัพย์แต่ขาดปัญญาไม่มีความสามารถพอ อ่าไม่มีความสามารถพอนะ ที่จะรักษาทรัพย์เหล่านั้นให้มั่นคงถาวรได้เพราะเมื่อมีทรัพย์ก็ใช้ทรัพย์ไม่เป็นหรือใช้ไปอย่างไม่เกิดประโยชน์ไม่คุ้มค่าเพราะมีปัญญาน้อย อ่าทรัพย์สิ่งใด อ่าชำรุดไปก็ไม่มีปัญญาจะซ่อมแซมฉะนั้นระหว่างปัญญากับทรัพย์ แม้เป็นสิ่งจำเป็นทั้งสองอย่างแต่ปัญญาก็สามารถช่วยบุคคลได้มากกว่าทรัพย์ภายนอกนะฮะ อันนี้คือจบแล้วนะ จบ สรุปว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าบัณฑิตย่อมมีความรู้ในหลายๆด้านนะ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่การมีความรู้ดีแล้วจำเป็นต้องมีความพฤติดีด้วยเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นหากผู้เป็นบัณฑิตมีหน้าที่ในการสอน ให้ผู้อื่นทำดีผู้เป็นบัณฑิตนั้นก็ต้องมีความพฤติที่ดีก่อน จึงจะเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือเพราะถ้าหากสอนคนอื่นดีนี่นะ แต่ตัวเองประพฤติไม่ดีก็น่าตำหนิติเตียนดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความมัวหมองเสื่อมเสีย ผู้เป็นบัณฑิตจึงสมควร ปฏิบัติตนให้สมควรแก่ฐานะอยู่ในคุณธรรมอันดีนะเราทั้งหลายผู้เป็นผู้เป็นนักศึกษาก็เช่นกันจะพร่ำสอนใครก็ตามต้องปฏิบัติในคุณธรรมอันสมควรก่อน เพื่อความน่าเชื่อถือนะเพื่อเป็นแบบอย่างอันดีเพื่อความสุขความเจริญ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขบทเบื้องต้นว่านี่นะครับ อัตตานะเมวะปัทมังปฏิรูเปนิเวสเย อัฏฐัญญมนุสสาเสยะ นากิริสยะปันดิโต บัณฑิตพึงตั้งตนในคุณอันสมควรก่อนสอนคนอื่นภายหลังจึงไม่มัวหมอง มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้จบครับผมแค่นี้ก็จบ ส่วนนี้จะต้องจำนะสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่าตรงนี้นะ จะต้องจำ บทเบื้องต้นเอาบทเบื้องต้นมาใส่นะเอาบทเบื้องต้นมาใส่ มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้จบครับ